นี่แหละ ของดีเลย แต่สูตรนี้เราต้องทำการหมักก่อนนะ นำมาใส่ขวดน้ำ ยัดเข้าไป นี่แหละสูตรการทำน้ำหมักหอมนะครับ อัตราส่วนอยู่ที่1 ลิตรนะ ไล่มดไล่หนอนนะกำจัดได้ด้วย ฉีด <laughs> โดนตัวนอกเลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับ วันนี้ใครปลูกมะกรูดแล้วมีหนอนมากินใบบ้าง หรือว่าจะเป็นพวกประเภทมะนาว ปลูกไปสักพักหนึ่งมดมันจะมาขึ้นแบบนี้เห็นไหม เนี่ย เราจะแก้ยังไงเพราะว่ายอดอ่อนพวกนี้นะมันจะมีน้ำตาลมีความหวานนะครับ มดพวกนี้จะคาบเพลี้ยมาลง จะบอกว่ามีนะ มันจะคาบหนอนมานะครับ คาบหนอนมาวางไว้ตรงยอดตรงนี้ แล้วทำให้จะให้หนอนกินอาหาร ทีนี้มดพวกนี้จะมากินน้ำหวานจากตัวหนอน เนี่ย สำคัญมากเลย มาวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำวิธีการกำจัดหนอนกำจัดมดพวกนี้กันนะครับโดยใช้วัตถุดิบตัวนี้เลย เปลือกต้นหอม ใบกาบต้นหอมนะอันดับแรกนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนปลูกหอมนี้ใช่ไหม กาบใบ มันจะสามารถลอกได้ ให้เพื่อนลอกเอาเฉพาะกาบใบมา ไม่ต้องตัดให้เสียเวลานะ ลอกเอากาบใบ เนี่ยประโยชน์ของการปลูกหอม มันสามารถนำมาทำเป็น ยากำจัดแมลงได้นะ ดีมากๆลอกเอากาบใบมานะ นี่ ก็จะได้มาประมาณนี้ นะครับ แต่ผมลอกไว้แล้ว ไว้รอให้เพื่อนได้ดูกันนะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มาเรามาทำประโยชน์จากกาบหอมพวกนี้กันว่าจะต้องทำอย่างไรสิ่งที่เพื่อนต้องมีในวันนี้เลยก็คือ อันดับแรก กาบใบหอม ตัวต่อไป เกลือ ตัวต่อไป น้ำยาล้างจาน เท่านี้เองนะครับง่ายๆเลย มา น้ำยาล้างจานใส่ไปเลย2 ช้อนโต๊ะ 1 2แบบนี้นะ ส่วนเกลือนะครับ ผมใช้เป็นหางช้อนนะ เกลือไม่ต้องเยอะ เกลือช่วยอะไรช่วยกระตุ้น ตัวเขาเรียกว่าอะไรสารอยู่ในกาบใบหอมนะครับให้มันออกมาได้มากขึ้นเนาะ ใส่เข้าไป ต่อไปทำการละลายน้ำ แบบนี้ ละลายน้ำไป ต่อไปนะครับ ใช้ กาบใบหอมตัวนี้มา ทำการใส่แล้วก็ เคยเห็นคั้นส้มไหมรู้จักคั้นส้มไหม คั้นส้ม คั้นส้มหอมอ่ะเห็นไหม นี่แหละ ของดีเลย แต่สูตรนี้เราต้องทำการหมักก่อนนะ หลังจากที่เพื่อนๆทำการคั้นเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะได้ลักษณะนี้ จะได้น้ำหอมที่ เห็นไหม เขียวๆเลย ดู ต่อไปนะครับ ใช้หอมตัวนี้ มาใส่กับขวดน้ำนะ นำมาใส่กับขวดน้ำ ยัดใส่เข้าไปเลย หลังจากที่เรายัดได้สักพักนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย นี่ยัดเข้าไป นี่ เห็นไหม หอมก็อยู่ในขวดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรานำน้ำเนี่ยน้ำในกระถางในกระมังเนี่ยมาเทใส่ เนี่ยนำน้ำชุดนี้มาเทใส่ สูตรนี้ยาแรงนะครับ กำจัดได้กระทั่งปลวก มด หอยทาก เทใส่ไปเลย สำหรับใครที่ไม่มีตัวยานะ ตามที่ผมแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าพอเวลาเราหมักเสร็จมันจะเป็นยังไง นี่ก็เติมเข้าไป สักปริมาณขนาดนี้นะครับทำการปิดฝาไว้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ น้ำหมักใบหอม ยาแรง ที่ทุกสวนต้องมี พอเพื่อนๆหมักจนแบบนี้ได้ที่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะ นี่เห็นไหม น้ำหมักหอมนะครับที่ใครหลายคนอยากจะทำแต่ว่าทำไม่เป็นสักที นี่แหละสูตรการทำน้ำหมักหอมนะครับ ยาแรงแรงมากนะครับ ไล่แมลงศัตรูพืชต่างๆได้หมดนะครับ มา ผมจะมาสาธิตวิธีการไม่ใช่มาสอนไว้ให้ดูว่าการใช้อย่างไรนะครับกับน้ำหมักหอมตัวนี้นะ หมักไว้ทิ้งระยะเวลาไว้1 เดือนนะครับน้ำจะเริ่มใสใบหอมจะเริ่มย่อย เนาะมาดูกันวันนี้ผมจะมาทำให้ดูในการฉีดพ่นนะครับ อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้เนาะ เท่านี้เลยง่ายๆนี่ มาเริ่มกันเลยนะครับ ใช้น้ำหมักหอมของเราที่ทำการหมักไว้เรียบร้อยแล้ว เราใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนโต๊ะนะ เนี่ยเพื่อนดู2 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับ เห็นไหมพอเวลาหมักนานเสร็จมันเปื่อยหมดเลย ต่อไปสไลด์หยดหนึ่ง พอนะครับ เท่านี้พอ เนี่ย ยาแรงมากๆต่อไปก็ใส่สเปรย์ของเราไปเลย ผมชอบทำนะไอ้สูตรเนี้ย แต่ มันกำจัดได้หมดทุกอย่างไง รวมไปถึงมันไล่ทั้งแมลงมาผสมเกสรของเราอีกด้วย นะครับ แต่ว่ากำจัดหนอน ดีมากๆนะครับเทไปเลย แต่ไม่ชอบอย่างนึงคือมัน แมลงมันจะไม่เข้าสวนนั่นแหละ มันจะมาช่วยผสมเกสรเนาะ เนี่ยเติมเข้าไปเลย อัตราส่วนอยู่ที่1 ลิตรนะ นี่เสร็จแล้ว มา ไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะกรูดนะครับ มีหนอนมีอะไรมาลง ทำตัวนี้ฉีดตัวเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องอะไรมากมายมาถ้าสังเกตว่าเห็นหนอนมาลงใบมะกรูดมีมด มาขึ้นต้นมะกรูดต้นพืชนะครับ ทำอย่างไรไม่ถูกนำสูตรนี้ไปฉีดได้เลย ยาแรง ไล่มดไล่หนอนนะครับ ไม่แค่ไล่นะกำจัดได้ด้วย ฉีดโดนตัวปุ๊บร่วงปั๊บเลย เนี่ย น่าทำนะน่าทำมาก แต่มันใช้ระยะเวลานานนะครับมันต้องหมักใบหอมถึงระยะเวลา ถึง1 เดือนเลยนะ ถามว่าสูตรนี้เหมาะกับใคร ต้องบอกไว้เลยว่าเหมาะกับชาวสวนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณมากๆในการกำจัดเนาะถ้าจะใช้สารเคมีคงไม่ไหวนะครับ มันจะใช้ปริมาณเยอะ แต่ถ้าปลูกพืชไว้กินเองแบบพวกเราทำได้ไหมทำได้นะครับ ได้เหมือนกัน เนี่ย ฉีดไปเลย ไล่หนอนไล่เพลี้ยไล่แมลงนะครับได้ดีมากๆน้ำหมักหอมเนี่ย วันนี้เข้ามาเพียงเท่านี้แล้วกันครับกับวิธีการทำน้ำหมักหอมนะ ใครมีเวลาก็ทำไว้นะครับเผื่อฉุกเฉินทำตัวยาตัวอื่น ฉีดพ่นมาอยู่เนี่ยกระทั่งแมงมุม อยู่ในรูนะเห็นไหม เนี่ยดูน็อกเลยเรียบร้อย <laughs> ฉีดโดนตัวน็อกเลย เนี่ยเป็นไงนะครับ ยาแรงจริง อ่ะนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์นะกดแชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเราด้วยนะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆเนาะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ ถึงบางเรื่องผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเรามาตอบให้นะ หรือเพื่อนๆมีวิธีการอย่างไรในการกำจัด พวกหนอนพวกแมลงที่มากัดกินต้นครับกินใบมะกรูด นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มา แนะนำกับพี่น้องสมาชิกเราได้นะ ว่าทำอย่างไรนะครับ แต่ขอเป็นแบบอินทรีย์นะ ไม่ขอเป็นเคมีนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ